คลิปนี้จะสอนนะครับวิธี พิมพ์หรือว่าเพิ่มงานในกระดานโดย ผ่านทาง ไลน์ นะครับ โดยที่เราไม่ได้อยู่หน้ากระดานนะครับ ก็ให้เราเข้าแอป ไลน์ นะครับ ในกลุ่มของเรา <coughs> เราจะลงงานที่ ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ Nano Global นะครับ งานล่าสุดนะครับ มันจะมีกระดานงานที่พวกเราแชร์แชร์กันอยู่นะครับ ก็เราก็ไล่ดูงานล่าสุดนะครับ สมมติเรามีงานเพิ่มเราต้องการเพิ่มงานแต่ว่าเราไม่ได้เข้าออฟฟิศนะครับ คลิกรูปกระดานงานนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่ลงล่าสุดนะครับ อันนี้คืองานอัปเดตนะครับ เราก็มาดูนะครับว่างานที่เรานัดลูกค้าจะลงวันไหนนะครับ อันนี้ผมนัดไว้วันที่สิบแปดนะครับ วัน <coughs> วันเสาร์นะครับ ให้สังเกตนะครับ สังเกตข้างล่างนะครับ มันจะมีรูปดินสอนะครับ กลมๆรูปดินสออยู่บน ลูกศรชี้ลงนะครับ ให้คลิกตรงนั้นนะครับ นี่คือการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ผมจะ ตอนนี้มันยังไม่เห็นว่าสามารถพิมพ์เป็นตัวหนังสือได้นะครับ ตอนนี้คือมันให้เขียนได้อย่างเดียวนะครับ แบบนี้ครับ เนี่ยเราคลิกตรงรูปสีแล้วก็เขียนนะครับ ถ้า เราไม่เอาเราต้องการลบตรงนี้ เราคลิกข้างบนซ้ายมือสุดนะครับ มันจะมีเครื่อง ลูกศรย้อนกลับนะครับ ให้คลิกย้อนกลับไปเห็นไหมครับ มันก็จะหายไป คราวนี้เราจะพิมพ์เป็นตัวหนังสือได้ยังไงครับ ก็ ข้างบนขวามือสุดนะครับ มันจะมีคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ครับ เดี๋ยว ฟังก์ชันอื่นก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราจะ เขียนใช้มือเขียนก็ให้คลิกรูป ดินสอ นะครับ แต่ เขียนมันเดี๋ยวอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ลบไปก่อนให้คลิกรูป ลูกศรย้อนกลับข้างบนซ้ายมือก่อนนะครับปุ๊บ เราจะพิมพ์เอานะครับ ก็คลิกเสร็จสิ้นอ่ามันจะขึ้นมาแบบนี้มันจะมีตัว T นะครับ นี่คือให้เราพิมพ์เป็นตัวอักษรนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมี cursor เป็นเส้นอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้มันจะบอกว่าพิมพ์เราพิมพ์อะไรไปแล้วนะครับ กระดานมันจะใหญ่กระดานมันจะเล็กนะครับ ให้เราเลื่อนซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือตัวนี้คือขนาดอักษรนะครับ ให้เราพิมพ์ไปก่อนก็ได้นะครับ ผมจะนัดลูกค้าสักบ่ายสองนะครับบ่ายสองครึ่งนะครับ หนึ่งสี่จุดสามศูนย์นะครับ C นะครับคุณ C เหมืองง่า อันนี้นะครับ ตัวหนังสือมันจะใหญ่ถ้าเรามองดูกระดานข้างล่างนะครับ กระดานมันจะเล็กตัวหนังสือมันจะใหญ่มากให้เรา สังเกตซ้ายมือนะครับที่เป็นเส้นตรงจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับเส้นหนาแล้วก็รีบลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ให้เราลูดตัวนี้นะครับลูดลงมานะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือก็จะเล็กลงคราวนี้ ตอนนี้เป็นตัวหนังสือสีขาวถ้าใส่กระดานขาวเราไปวางมันจะไม่เห็นนะครับเราก็เลือกเอาครับเลือกสีนะครับเอาสีดำดีกว่าครับเข้มๆนะครับ เสร็จเรียบร้อย ปุ๊บแล้วก็ โทรศัพท์ของเรานะครับคลิกลูกศรลงนะครับข้างล่างสุดนะครับที่มีสามสี่ปุ่มนะครับข้างล่างสุดนะครับมีสี่เหลี่ยมมีวงกลมแล้วก็มีสามเหลี่ยมชี้ลงนะครับให้เราคลิกตรงนี้ แป้นพิมพ์มันก็จะหายไป และตัวหนังสือมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับให้เราใช้สองนิ้วนะครับ ขยายหน้าจอนี่ครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือที่เราพิมพ์เพิ่มเข้าไปใหม่เนี่ยมันสามารถเลื่อนได้นะครับเรามือลากไปได้เลยนะครับ จะเอาไปใส่ตำแหน่งไหนเราก็จัดไปเลยนะครับ เอาไปใส่วันที่ ที่เรานัดนะครับ นี่นะครับมันก็จะ แบบนี้นะครับมันอาจจะ ทำไปเวลาเราไปวางปุ๊บมันก็จะย่อลงมาเหมือนเดิมแล้วก็ขยายใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จัดให้มันดีๆให้เป็นระเบียบนะครับทำอะไรแต่ละอย่างให้มันมีระเบียบนะครับ ให้สามารถเพิ่มเติมใหม่ได้นะครับ อันนี้นะครับ โอเคถ้าด้านถ้าเรา ทำโทรศัพท์ แนวตั้งแบบนี้มันจะขยายภาพได้น้อยนะครับ มันจะไม่สามารถเข้าล็อกมันได้นะครับตัวหนังสือที่เราเพิ่ม เราก็ ทำโทรศัพท์เป็นแนวนอนนะครับ ก็ขยายใหม่ ขยายใหม่นะครับ ขยายใหม่แล้วก็เลื่อนหา ตัวหนังสือที่เราจะเพิ่มนะครับ นี่นะครับแล้วก็จับสองนิ้วนะครับ ใช้สองนิ้วนะครับย่อลงมาเห็นไหมครับมันก็จะเหลือที่ว่างสำหรับเพิ่มงาน เจ้าอื่นต่อไปนะครับ จัดให้มันได้ระเบียบ นะครับ ให้มันได้คุณภาพเห็นไหมครับตัวนี้ตัวหนังสือมันจะเอียงอยู่ก็จัดให้มันสวยๆนะครับ ไม่ยากนะครับทำให้ชีวิตตัวเองมีคุณภาพ งานมีคุณภาพชีวิตก็จะมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ ที่หน้าจอนะครับมันจะมีลูกศร ชี้ไปทางขวามือนะครับสีน้ำเงินข้างล่างนะครับวงกลมแล้วก็ลูกศรสีน้ำเงินนะครับแล้วก็คลิกส่งแค่นี้เองครับมันก็จะส่งอยู่ในกลุ่มของเรานะครับ ก็ลองดูนะครับ ไม่หนักนะครับไม่ได้ใช้เหงื่อนะครับไม่ได้เสียแรงนะครับ โอเคสวัสดีครับ